คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินประโยคนี้ หรือมักจะถูกคุณพ่อคุณแม่คอยพร่ำสอนมาตั้งแต่เด็กๆ ว่าก่อนจะคบใครต้องเลือกคบคนดีๆ คนนิสัยไม่ดี หรือเห็นตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล ควรหนีให้ไกล ดังนั้นการจะเลือกคบคน นอกจากจะพิจารณาลักษณะนิสัย ใจคอ บุคลิกท่าทางแล้ว โหงวเฮ้งก็เป็นสิ่งสำคัญ สมัยนี้หาคนจริงใจยาก บางคนรู้หน้าไม่รู้ใจ อย่างไรก็ตามลองเช็คคนใกล้ตัวดูว่ามีลักษณะดังต่อไปนี้หรือไม่ หนึ่ง หัวล้าน ลองดูขุนช้าง รูปร่างอ้วนท้วม หัวล้าน มีนิสัยเจ้าเล่ห์เพทุบาย พร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้นางวันทองมา จึงทำให้คนที่หัวล้านมักถูกมองว่าเจ้าชู้และคบไม่ได้ แต่หัวล้านในที่นี้คือไม่ตามอายุนะคะ แบบอายุยี่สิบ แต่หัวล้านเกือบหมดแล้ว แต่ถ้าหัวล้านเพราะผมร่วงตอนอายุมาก นั่นก็ถือว่าไม่ดี สอง คิ้ว หากเป็นผู้ชายคิ้วบาง มักจะเป็นคนจู้จี้จุกจิก ใจแคบ ไม่หนักแน่น และหากมีหางคิ้วชี้ขึ้น มักจะเป็นคนเห็นแก่ตัว ขี้โกง รักสบาย คบไม่ได้ หรือหากเป็นผู้หญิงที่หัวคิ้วมีลักษณะเป็นก้อนคล้ายภูเขา หรือคิ้วเข้ม คิ้วหนา หรือหัวคิ้วทั้งสองข้างไม่เรียบเสมอกัน มีลักษณะเป็นก้อน ก็มักจะเป็นคนเจ้าชู้ ดื้อ และหัวรั้น สาม ดวงตา ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ หากว่าตาขาวดูขุ่นๆ โดยมากมักจะเป็นคนที่ชีวิตวุ่นวาย มีปัญหาในชีวิตเยอะ และหากว่ามีตาขาวมากกว่าตาดำอย่างเห็นได้ชัด มักจะเป็นคนขี้ขลาด โลเล ไม่ค่อยฉลาด หรือมีไหวพริบ หรือหากมีลักษณะดวงตาดอกท้อที่หมายถึงดูเยิ้ม ฉ่ำ หวาน มีประกายตลอดเวลา เกือบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มักจะเป็นคนเจ้าชู้ หลอกลวง คบไม่ได้ สี่ หู ลักษณะโหงวเฮ้ง หูของคนที่ไม่น่าคบ คือขอบหูไม่โค้ง ไม่สวยได้รูป และติ่งหูไม่มีเนื้อเลย หรือมีเนื้อน้อย ชัดเจน ห้า จมูก หากว่ามีปลายจมูกงุ้มเหมือนเหยี่ยว ถือว่าเป็นลักษณะโหงวเฮ้งที่ไม่ดี เพราะจะเป็นคนโหดร้าย อารมณ์รุนแรง และมักจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์เข้ามา อาจถึงขั้นหักหลังกันได้เลย หก ริมฝีปาก หากริมฝีปากมีความอวบอิ่มจนดูหนักและกว้างมากเกินไป ก็นับเป็นโหงวเฮ้งที่ไม่ดี เจ็ด การเป็นคนหลายเสียง โบราณว่าเอาไว้ หากเป็นคนหลายเสียง มีทั้งเสียงสูง เสียงต่ำ เสียงทุ้ม ให้หลีกเลี่ยงเลย เพราะเป็นคนเอาแน่นอนอะไรไม่ได้ ไม่มีความมั่นคง ไม่มีความรับผิดชอบ แปด ผมหยิก หน้ากล้อ คอต่อ คิ้วสั้น ในคนเดียวกัน ผู้เฒ่าผู้แก่ท่านเตือนว่า คนที่มีผมหยิก หยอย หน้าสั้นๆ หักๆ คอแทบไม่มี ไม่ว่าอ้วนหรือไม่อ้วนก็ตาม และคิ้วสั้นๆ แคบๆ ในคนคนเดียวกัน พยายามเลี่ยงให้ไกล เป็นลักษณะที่ไม่น่าคบ ไม่เป็นมงคลทั้งปวง ใครที่มีลักษณะของโหงวเฮ้งบางข้อตามที่อธิบายข้างต้น อย่าเพิ่งตกใจ เพราะจริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับจิตใจของตัวเองด้วย หรือหากใครที่เป็นกังวลกับรูปลักษณ์ตัวเองจริงๆ สมัยนี้เขามีแพทย์เก่งๆ เยอะแยะ แนะนำให้ลองปรึกษาดู เพราะนี่เป็นเพียงแค่เคล็ดลับส่วนหนึ่งในการเลือกคบคนเบื้องต้น โดยที่อาจจะเพิ่งเจอกัน หรือคบค้ากันอยู่ หากว่าเขาหรือเธอมีลักษณะดังเช่นที่เสนอไป แต่เขาเป็นคนที่มีจิตใจดี จริงใจ สามารถดูแลคุณได้ รวมถึงตัวคุณเองก็ถูกใจเขาเช่นกัน แนะนำให้ลองคบต่อ แต่ถ้าพิจารณาแล้วว่านิสัยใจคอของเขาไม่โอเค บวกกับมีโหงวเฮ้งตามข้างต้น ก็หนีไปให้ไกล คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล ภาษิตเก่าเล่าย้อนกล่าวสอนตน เราทุกคนยินมาแต่ช้านาน บัณฑิตนั้นปัญญาย่อมสามารถ ใครฉลาดเลือกคบจึงสบสาร ตรงข้ามกับทรชนคือคนพาล หากใครหาญถือคบย่อมพบภัย เหมือนคบโจรโจรพาขโมยลัก มินานจักเจอเหตุอาเพศใหญ่ เพราะตามโจรโจรกรรมกระทำไป ถูกจับได้ไม่พ้นผิดที่ติดตัว คบคนพาลเช่นไรใจประสงค์ ไม่นานคงเป็นพาลมารสลัว น้ำดีปนน้ำเน่าเคล้ากันนัว ย่อมเน่าทั่วเหมือนกันมิทันไร คบบัณฑิตคิดดีมีทางออก มิถูกหลอกสามานแม้กาลไหน มีแต่แนะทางดีศีลไมย สบายใจไร้เล่ห์คบเมธี แต่หากคบคนชั่วสลัวจิต แนะทางผิดมิจฉาสิ้นราศี เป็นได้แค่เพื่อนเทียมเปี่ยมราคี พอนานปีหลอกเราทำเอางง มะปรางใกล้บอระเพ็ดเข็ดขยาด รสหวานขาดสิ้นไปไม่ประสงค์ อีกมะม่วงควงเคล้าสะเดาดง ไม่นานคงขมทรามตามสะเดา ควรเลือกคบบัณฑิตผู้คิดชอบ ไมตรีมอบงดงามแม้ยามเหงา เปี่ยมน้ำจิตมิตรแท้มอบแก่เรา พุทโธเจ้ายังชี้นี่ทางธรรม